สวัสดีครับลูกค้า ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์ชุดใหญ่นี่ขายขายดีมากเลยนะ เป็นชุด บี วี สิบแปด อ่ะ เป็นสองชุดเนี่ยที่จะออกทุกวันนะออกวันละเยอะเลยฮะ ออกวันละเป็นสิบสิบชุดเลย ลูกค้ามาหน้าร้านก็เยอะ อันนี้ก็คือเป็นตัว สี่คูณสี่ สิบแปด นะ สี่คูณสี่ สิบแปด เป็นรุ่น บี วี ตอนนี้ก็เหมือนกันฮะ เป็น สองคูณสอง สิบแปด รุ่น บี วี เอ่ออย่างสองชุดเนี่ยเดี๋ยวเฮียจะเปรียบเทียบเสียงให้ฟังนะ สองคูณสอง เสียงจะดังแบบไหน แล้วก็ สี่คูณสี่ เสียงจะดังแบบไหนนะ ลูกค้าเดี๋ยวลองฟังดูฟังดูนะ
ต้องมีน้ำตา ก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา
ตัวนี้เป็นเสียงสิบแปดนิ้วสี่คูณสี่นะคะ อันนี้เปิดแค่ระดับครึ่งครึ่งหนึ่งของ power นะ
คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู
อันนี้แอดมินยังไม่ได้เปิด
ไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องรอความรักที่มันไม่จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอก็เข้าใจเธอมันยังไม่พอเจ็บนี้ฉันคงต้องขอลาอยู่ไปก็มีแต่น้ำตาในแก้วเธอก็มีแต่เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขาแต่ฉันมันก็คงต้องเมาเอาจากวันนั้นเธอก็ลืมรักเราเจ็บครั้งนี้คงจำไปจนตายแล้วไม่มีเธอทำไงจะอยู่ได้รักครั้งเดียวก็คงจะจบกันกับคนที่เธอรักสักวันท่องเอาไว้ในใจว่าไม่พอได้แล้วเขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม
เต็มแมทนะคะ
ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่ว่าไม่สนเขาไม่เคยใยดีท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริง หวังยังวันเราทิ้งให้ผู้ชายเห็นสวยรักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควายได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่ลาเธอทิ้งให้
บี วี นะ บี วี ดอกก็จะเป็นดอกดอกของแบรนด์นากาชินะ ดอกก็ดอกของเป็นแบรนด์นากาชิ เป็นดอก สิบแปด นิ้วอ่ะ ดอกพันวัตต์ฮะ แม่เหล็ก สองร้อยยี่สิบ มิล ก็ ไม้ก็ไม้ก็เป็นไม้เป็นไม้ ยี่สิบ มิลนะลูกค้า เป็นไม้เนื้อแข็ง ยี่สิบ มิล ตะแกรงเหล็กนะ ตะแกรงเหล็ก ตะแกรงหนาๆนะ ตะแกรงรูหกเหลี่ยมนะลูกค้า ตะแกรงรูหกเหลี่ยมแปด แปดมิลนะนะ ตะแกรงรูหกเหลี่ยมแปดมิลนะ ก็เป็นแบรนด์นากาชิ ก็อย่างเสียงกลาง เสียงกลางตัวบนเนี่ยก็จะเป็นทรงคางหมูก็ สี่ร้อย วัตต์ ก็เป็นดอกของปั๊มนะลูกค้า เป็นดอกของปั๊ม เป็นดอกนากาชิของปั๊ม ดอก สี่ร้อย วัตต์ แม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลนะ ก็ดอก สี่ร้อย วัตต์ ตัวนี้เป็นแหลมจรวดนะลูกค้า แหลมจรวดก็แค่ สามร้อย วัตต์เองนะลูกค้า เป็นแม่เหล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล ก็เป็นแบรนด์นากาชิเหมือนกันนะ ก็อย่างไม้ อย่างไม้เฮียต้อยก็ใช้ไม้แค่ สิบหก มิลนะ ตะแกรงเหล็กเป็นแบรนด์นากาชินะ ลูกค้า อย่างพอ อย่าง สี่คูณสี่ เนี่ย ก็เฮียต้อยก็จะใช้เป็น power รุ่นเอ่อ เอ็น เค สามหก นะลูกค้า เป็นแบรนด์นากาชินะ เป็นรุ่น เอ็น เค สามหก เนี่ยก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นี่จะขับเบสได้สี่ใบอิ่มๆเลยนะ ของปั๊มนะ ของปั๊ม แต่ถ้าของหล่อเฮียต้อยแนะนำให้ให้เอาแค่สองดอกพอนะ ก็เป็นของปั๊มอิ่มๆเลยนะเฮียต้อยรับประกันนะ อย่างตัวบนเนี่ยเพราะว่าตัวบนเนี่ยก็เป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า ก็ power แบรนด์นากาชินะ เอ็น เค หนึ่งหกห้า ก็ยังมาขับเสียงกลางได้สี่ใบอิ่มๆเลย เพราะว่าตัวนี้เฮียต้อยก็ทำทำเป็นเบส สี่คูณสี่ เหมือนกัน ก็เพราะว่าตัวเดียวกันนี่แหละ ก็ก็จะมีปีปีก็เล่นบลูทูธได้ ก็เชื่อมไปที่โหมดนะ ก็เล่นการ์ดได้ เล่นการ์ดได้นะ ตัวนี้ก็เป็นด้านนี้เป็นไมค์นะลูกค้า ก็จะมี ไมลอยให้อีกหนึ่งตัวเป็นไมลอยอย่างดีนะที่อยู่ในชุดเนี่ยเป็นไมลอยอย่างดีเลยที่เฮียต้อยเคยรีวิวได้ร้อยเมตรนะเป็นกล่องอลูมิเนียมอ่ะ ก็จะมีปลั๊กไฟของแบรนด์นากาชิเหมือนกัน ทุกอย่างก็จะเป็นของแบรนด์นากาชิหมดเลยนะก็จะรับประกันหนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันนะลูกค้าดอกไม่รับประกัน อย่างชุดเนี้ยชุดนี้ไม่ก็จะก็จะเป็น rack ธรรมดานะจะเป็น rack ธรรมดาไม่รวมโต๊ะนะโต๊ะนี้ซื้อต่างหากก็จะเป็น rack ธรรมดาก็ชุดสี่คูณสี่เนี่ยพร้อมสายเลยนะพร้อมสาย พร้อมสายจะเป็น rack ธรรมดาถ้าลูกค้าจะเอา rack ตัวที่เฮียต้อย ตัวสไลด์นี่นะที่เฮียต้อยทำส่งออกเนี่ยตัวเนี้ย ก็ลูกค้าก็เพิ่มไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เอ่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะลูกค้าก็จะได้ rack ตัวตัวที่เฮียต้อยทำส่งออกนี่เลยเป็นรางสไลด์นะ ชุดนี้ก็สี่คูณสี่ก็อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทนะ แปดพันเก้าร้อย ก็ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าไม่รวมค่าขนส่งอย่างชุดใหญ่ๆทางบริษัทจะไม่รวมค่าขนส่งนะถ้าลูกค้าจะเพิ่ม mix ก็เพิ่มทีหลังได้นะลูกค้าเพิ่ม mix ลูกค้าก็สั่งสั่ง mix เพิ่มไปเลยเพราะในชุดจะไม่มี mix นะลูกค้าในเซตนี้นะครับลูกค้าในชุดนี้ก็ยังมี ตู้ตู้เบสสิบ สิบห้า สิบแปด บี วี สี่ใบนะสี่ใบแล้วก็ สิบห้าคางหมูนะสิบห้าคางหมูก็สี่ใบข้างล่างก็ตั้งขาได้นะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อก็จะมีขาให้นะเป็นเป็นเสาเหล็กอะทั้งพร้อมเลยฮะแต่ตอนนี้เราไม่ได้ตั้ง ก็จะถ้าเกิดลูกค้าไม่ตั้งเสาลูกค้าตั้งกับตู้ก็ได้จะเป็นขายางนะเป็นขายางเสียบเสาเข้าไปได้ขาก็จะมีเสาก็จะมีให้ไปนะก็จะมีเอ่อสี่เสียงกลางสี่ใบสิบห้านิ้วนะ เบสสิบแปดนิ้วสี่ใบ แล้วก็จะมีชุดนี้นะชุดที่เห็นแล้วนะลูกค้า power สองตัวนะ power ขับเบสขับกลาง ตัวนี้เป็นปีฮะปีแล้วก็มีไม้ให้ไม้อย่างดีนะเป็นกล่องอลูมิเนียมนะนะไม้ลอยคู่ ก็จะมีปลั๊กจะมี rack rack ตัวนี้ก็เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะลูกค้าพร้อมเปิดเลยฮะข้างหลังก็จะมีสายแปดเอ่อสี่ ห้า หก เจ็ดทั้งหมดแปดเส้นฮะมีมีให้พร้อมเลยฮะสายพร้อมหัว speakon นี่ก็เป็นสองคูณสองนะลูกค้าเป็นสิบแปด บี วี สองคูณสองเหมือนกันก็ทุกอย่างก็เหมือนกันกันเหมือนสี่คูณสี่นะ power ตัวนี้เฮียต้อยก็ทำสี่คูณสี่อยู่เป็นรุ่น เอ็น เค สามหก นะรุ่น เอ็น เค สามหก เป็นแบรนด์นากาชิรุ่น เอ็น เค สามหก เฮียต้อยก็จะต่อเป็นแบบ mono นะต่อแบ่งครึ่งนะครึ่งหนึ่งไปขับเบสสองใบครึ่งหนึ่งมาขับกลางสองใบนะเพราะว่าตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เหมือนกันนะที่เฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่นี่แหละ ก็จะมี pre ก็จะมี pre ก็ pre ก็คือ pre ก็ต่อเชื่อมบลูทูธได้นะลูกค้าเล่นการ์ดได้เล่นยูการ์ด ยู เอส บี ได้นะทุกอย่าง ก็ ต่ออันนี้ต่อเป็นระบบ mono นะลูกค้าชุดนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะลูกค้าก็ยังไม่รวมค่าขนส่งก็จะมี power หนึ่งตัว pre หนึ่งตัวเสียงกลางเสียงกลางสิบห้านิ้วสองใบแล้วก็เบสสิบแปดนิ้วนะรุ่น บี วี สองใบแล้วลูกค้าจะเปลี่ยนออเดอร์หกก็ได้ราคาเดียวกันนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ก็ไม่รวมค่าขนส่งเหมือนกันลูกค้า
เดี๋ยวอันนี้กำลัง test เสียง สิบแปด นิ้วสองคูณสองนะคะว่าระดับเสียงได้ไกลขนาดไหน
รำสวยรำสวย
ยาวไปยาวไป ท่องเอาไว้ในใจว่าต้องพอได้แล้ว เขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดีท่องเอาไว้ในใจไม่มีใครใจจริงวันเขาฟันแล้วทิ้งให้ผู้ชายแห่งสวย รักแค่เพียงคำพูดหลอกให้คนเป็นควายได้ใจไปง่ายๆแล้วก็ไปไม่ลาอย่าทิ้งให้ฉันต้องเหงาเศร้าจนต้องมีน้ำตา ก็เห็นเธอไปกับเขาเราไม่ได้พูดจาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้ฉันจะต้องมีน้ำตา ก็คุ้มแล้วได้รู้ว่ามึงไม่เคยรักกู ไม่ได้ขอร้องให้เธอนั้นกลับมาสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปทิ้งฉันไปเลยไม่ต้องรอความรักที่มันไม่จริงใจจากนี้ฉันคงจะไม่รอก็เอาใจเธอมันยังไม่พอ
อันนี้ระดับเสียงของสิบแปดนิ้วสองคูณสองนะคะ อันนี้คือแอดมินเปิดแค่ครึ่งเดียวนะยังไม่ได้เปิดสุดนะคะ
เจ็บนี้ฉันคงต้องขอลาอยู่ไปก็มีแต่น้ำตา ในแก้วเธอก็มีแต่เหล้าในใจเธอมันก็มีแต่เขา แต่ฉันมันก็คงต้องเมาเอาจากวันนั้นเธอก็ลืมรักเรา เจ็บครั้งนี้คงจำไปจนตายแล้วไม่มีเธอทำไงจะอยู่ได้ รักครั้งเดียวก็คงจะจบกันกับคนที่เธอรักกับมันจ้องเอาไว้ในใจว่าไม่พอได้แล้ว เขาไม่รักมึงแล้วมึงไม่ต้องไปจม ทั้งที่รู้ว่าเจ็บแต่ก็ยังฝืนทน ทั้งที่เขาไม่สนเขาไม่เคยใยดีจ้องเอา